สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับ Mileyhomemade วันนี้เราก็จะมาทำขนมปังพิซซ่าปูอัดกันนะคะ ก็เป็นขนมปังที่ทำง่ายๆเด็กๆก็ชอบกันมากๆค่ะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะแนะนำยี่ห้อของตัวท็อปปิ้งที่ไว้แต่งหน้านะคะ ว่ามียี่ห้อแล้วก็มีอันไหนน่าสนใจบ้าง เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำขนมปังกันก่อนนะคะ เริ่มต้นด้วยนะคะ เราจะเตรียมแป้งขนมปังค่ะ สองร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ น้ำตาล ห้าสิบ กรัมค่ะ ยีสต์นะคะ ห้า กรัมค่ะ เกลือ เศษหนึ่งส่วนแปดช้อนชาค่ะ ทำการผสมนะคะ ให้เข้ากัน ให้ตัวยีสต์ แล้วก็เกลือ แล้วก็ตัวน้ำตาลเนี่ยกระจายให้ทั่วแป้งนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะเติมนมสดค่ะ หนึ่งร้อยแปดสิบ กรัมค่ะหรือถ้าเพื่อนๆอยากจะใส่ไข่นะคะ ก็ให้ลดจำนวนของนมสดลงนะคะ เหลือ หนึ่งร้อยสามสิบ กรัมกับไข่หนึ่งฟองนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะตามด้วยน้ำมันนะคะ สามสิบ กรัม หรือถ้าเพื่อนๆจะไม่ใช้น้ำมันนะคะ ก็สามารถเปลี่ยนจากน้ำมันเป็นเนยสดที่นิ่มตัวได้ค่ะ สามสิบ กรัมเหมือนกันนะคะ ทำการผสมค่ะ สูตรนี้นวดมือได้นะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะใช้เครื่องนวดค่ะเราใช้เครื่องนวดก็คือเราสังเกตนะคะ ตัวเนื้อแป้งโดเนี่ยก็จะเริ่มไม่ติดโถ แล้วก็รวมตัวกันมีลักษณะเอ่อเหมือนตัวหมากฝรั่งนะคะ เราก็ทำการเอาขึ้นมาจากตัวเครื่องเครื่องนวดได้เลยค่ะ แต่ถ้าเรานวดด้วยมือนะคะ ก็นวดจนไม่ติดมือแล้วก็ไม่ติดโต๊ะค่ะ เราก็ทำการพักแป้งได้ค่ะ อันนี้เราจะรวบแป้งให้ตึงนะคะ แล้วก็ที่ภาชนะก็จะทาด้วยน้ำมันนะคะ เพื่อไม่ให้ตัวแป้งโดเนี่ยติดกับภาชนะที่เราพักแป้งนะคะเราจะทำการพักแป้งประมาณ สี่สิบห้า นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ เมื่อเราพักแป้งเสร็จแล้ว เราก็จะนำแป้งออกมาตัดแบ่งเป็นชิ้นๆนะคะ แป้งที่ได้ทั้งหมดเนี่ยจะอยู่ประมาณ ห้าร้อย กรัมนะคะ วันนี้เราจะตัดให้ได้แป้งโดอยู่ประมาณ สี่สิบ หรือ ห้าสิบ กรัมตามชอบนะคะ แต่ว่าวันนี้ในคลิปเราจะตัดอยู่ประมาณ ห้าสิบ กรัมค่ะ ก็จะได้อยู่ประมาณ สิบ ชิ้นนะคะ หลังจากที่เราแบ่งแป้งแล้วนะคะ เราก็จะนำแป้งมาคลึงให้เป็นก้อนกลมนะคะ เพื่อทำการพักแป้งอีก สิบห้า นาทีนะคะ การพักแป้งเนี่ยก็จะช่วยให้แป้งเนี่ยเวลารีดแล้วก็ไม่สปริงตัวกลับนะคะ แล้วก็จะรีดง่ายด้วย ระหว่างที่เราพักแป้งเนี่ยเราก็นำปูอัดนะคะ มาเตรียมไว้โดยการแกะถุงพลาสติกเตรียมเอาไว้ให้เรียบร้อยนะคะ หลังจากที่เราพักแป้งครบแล้ว สิบห้า นาทีนะคะ เราจะนำแป้งโดค่ะ มารีดเป็นแผ่นนะคะ เป็นแผ่นยาวๆค่ะ ให้มีลักษณะคลุมกับตัวปูอัดได้นะคะ การใส่ไส้นะคะก็ขึ้นอยู่กับความชอบค่ะ ว่าเราจะใส่หนึ่งชิ้นหรือว่าสองชิ้นนะคะ วันนี้เราจะใส่ประมาณสองชิ้นนะคะ ก็คือทำการกรีดตัวปูอัดออกมานะคะ แบ่งครึ่งแล้วก็กางออกมาค่ะ อันนี้เราจะใส่สองชิ้นนะคะ และก็ทำการม้วนค่ะ ให้เป็นแท่งนะคะ พยายามเก็บปลายบนหัวแล้วก็ข้างล่างค่ะ ให้เรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ พอเราทำขึ้นรูปเป็นแท่งแล้วนะคะ เราจะพับครึ่งค่ะ แล้วก็กรีดตรงกลางนะคะ เพื่อโชว์ตัวไส้ปูอัดออกมาค่ะ อย่างในคลิปเลยนะคะ พอเรากรีดออกมาเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะกางออกมา วันนี้เราจะใช้ตัวขันข้าวนะคะ ขนาด สิบ เซนค่ะ อรองด้วยกระทงฟอยล์นะคะ เบอร์ สามสองสองศูนย์ ค่ะ เพื่อนๆก็ทำเสร็จก็เรียงลงไปในตัวพิมพ์ได้เลยค่ะ พอเราทำจนครบทุกๆชิ้นแล้วนะคะ ถ้าสมมุติว่าปูอัดเหลือเราสามารถนำมาตกแต่งในในตัวขนมปังได้อีกครั้งหนึ่งค่ะ หลังจากที่เราทำขนมปังเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะพักแป้งอีกเอ่อประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะ หรือให้แป้งเนี่ยขึ้นเป็นสองเท่าค่ะ แล้วเราจึงจะมาตกแต่งหน้าก่อนนำเข้าอบอีกครั้งหนึ่งนะคะ การพักแป้งนะคะ เราก็จะหาพลาสติกมาคลุมนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้ตัวหน้าแป้งโดเนี่ยมันแห้งนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาเตรียมตัว อันนี้จะเป็นชีสซอสนะคะ เราก็มาเตรียมใส่เอาไว้ในตัวถุงบีบเอาไว้เลยค่ะ เพื่อเดี๋ยวพอตัวขนมปังของเราเนี่ยขึ้นดีแล้วเราก็จะทำการบีบ ต่อไปเราก็จะเตรียมตัวซอสพิซซ่านะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบซอสพิซซ่านะคะ ก็สามารถเปลี่ยนจากซอสพิซซ่าเป็นซอสมะเขือเทศก็ได้ค่ะ แต่ว่าที่ใช้ซอสพิซซ่ามีความรู้สึกว่าเออคือตัวพิซซ่าซอสเนี่ยเขาจะปรุงรสมาแล้ว ก็ทำให้มีความอร่อย แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะคะ หลังจากที่แป้งขึ้นดีแล้วค่ะ เราก็จะมาตกแต่งนะคะ ด้วยมายองเนสค่ะ ในคลิปนะคะ เราจะใช้มายองเนสของ คิว พี นะคะ หรือเพื่อนๆจะใช้ของ Best Food ก็ได้ค่ะ ตามที่เรามีนะคะ แล้วก็ตามแต่รสชาติที่เราชอบนะคะ ทำการตกแต่งลงไปในตัวหน้าขนมปังค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะตกแต่งด้วยตัวซอสพิซซ่านะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะใช้ตัวซอสสปาเกตตี้ของ Heinz นะคะ ที่ขึ้นรูปไว้ให้ หรือเพื่อนๆจะใช้ซอสพิซซ่าของเอ่อยี่ห้ออื่นก็ได้นะคะ ตามที่เราชอบ แต่ถ้าสมมุติว่าเราไม่ชอบซอสพิซซ่านะคะ ก็สามารถตกแต่งได้ด้วยซอสมะเขือเทศตามที่เราชอบนะคะ แต่ส่วนตัวมีความรู้สึกว่าตัวซอสพิซซ่าเนี่ยมีการปรุงแต่งรสมาแล้ว ก็เลยจะชอบอันนี้มากกว่านะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับกับความชอบของแต่ละบุคคลนะคะ ไม่จำกัดตายตัวค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะตกแต่งเพิ่มด้วยตัวชีสซอสค่ะ ชีสซอสวันนี้เราก็จะใช้ตัว Cheesy Squid นะคะของอลาวลี่ค่ะ เราเคยใช้มาหลายยี่ห้อแล้วค่ะ แต่มีความรู้สึกว่ายี่ห้อนี้รสชาติดีแล้วก็อร่อยนะคะ หรือถ้าเพื่อนๆมียี่ห้ออื่นที่ถูกใจก็สามารถใช้ได้ค่ะ ตามที่เรามีนะคะ หรือถ้าเพื่อนๆใช้ไม่เยอะนะคะ อยากจะใส่จริงๆก็ตามเซเว่นนะคะ เขาจะมีเป็นขวดบีบค่ะ สามารถซื้ออย่างนั้นมาบีบก็ได้ แล้วมันก็เอาไว้ทานกับพวกเฟรนช์ฟรายทอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อร่อย ลองดูนะคะ หรือถ้าเพื่อนๆจะซื้อเป็นถุงตามแมคโครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีเป็นพวกถุงบิ๊กแพ็คนะคะ สามารถซื้อมาใส่ได้ค่ะ ตามชอบเลยค่ะ ยี่ห้อนี้ก็คือตามรสชาติที่เราถูกใจเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะโรยด้วยออริกาโน่ค่ะ เพื่อให้ได้มีกลิ่นของพิซซ่านิดๆนะคะ อันนี้ก็จะมีเป็นซองนะคะ ก็คือถุงใหญ่เลย ซื้อที่แมคโครนะคะ ก็ราคาไม่แพงแล้วก็ถูกค่ะ หรือถ้าเราใช้ไม่เยอะนะคะ ก็สามารถใช้เป็นขวดเล็กของง่วนศูนย์ก็ได้ค่ะ หรือจะเป็นยี่ห้อที่เราเอ่อชอบก็ได้นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะโรยด้วยมอสซาเรลล่าชีสค่ะ มอสซาเรลล่าชีสอันนี้ที่ใช้อยู่นะคะ ก็ซื้อที่ร้านเบเกอรี่จะราคาถูกค่ะ แล้วก็ถุงหนึ่งหนึ่งกิโลค่ะ หรือถ้าเพื่อนๆใช้ไม่เยอะนะคะ ก็สามารถซื้อตามซุปเปอร์มาร์เก็ตที่เป็นถุงเล็กๆได้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะนำอบ ที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะ นานประมาณ สิบสามถึงสิบห้า นาทีนะคะ ซึ่งก่อนอบเราจะต้องวอร์มเตาอย่างน้อย สิบห้า นาทีนะคะ พอขนมสุกเราก็นำออกจากเตาได้เลยค่ะ อันนี้ขนมปังพิซซ่าปูอัดของเราก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ อร่อยมากๆค่ะ แล้วก็เนื้อเหนียวนุ่มนะคะ ส่วนเพื่อนๆคนไหนนะคะ ถ้ามีคำถามนะคะ ก็ฝากคำถามไว้ได้ที่คอมเมนต์นะคะ เราก็จะกลับมาตอบคำถามให้ ส่วนเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ยังไม่ได้กดติดตาม Mileyhomemade ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดกับคลิปวิดีโอใหม่ๆจากเรานะคะ วันนี้ลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ